ร้อน ส้มตำเผ็ดอีก สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการครัวหลังบ้านครับ วันนี้จะพามากิน ตำถั่วครับตำบักถั่วปีครับ ถั่วปีสีดำๆครับ แล้วก็มี ขนมจีน แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ส้มเนื้อครับ แหนมเนื้อนะครับนี่แหนมเนื้อหน่อยนึงขนมจีนตำถั่วแตงกวาข้าวเหนียว วันนี้พอดีกลับมาบ้านครับ ต่างจังหวัด ก็เลยอยากกิน ส้มตำอยากกินตำถั่วครับ ก็เลยซื้อถั่วมาแล้วมาตำกินเองนะครับวันนี้ไปลุยเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งครับ ผลไม้อีสานครับ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ นี่ครับ เคยกินไหม เคยกินไหมพี่น้องครับ คนภาคกลางเคยกินหรือเปล่าครับ ผลไม้นี้ครับ มันเป็นฤดูของ เป็นฤดูพอดีนะครับ ฤดูผลไม้ป่าทางภาคอีสานนะครับอันนี้ครับ ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหชอบกินมากเลย มันจะหวานๆลูกสุกจะเป็นสีดำ เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่นะครับพอมันสุกมันจะเป็นสีดำอย่างนี้ แล้วมันจะหวาน เวลากินไปนะปากนี่ครับจะเขียวหมดเลย ม่วงเลยเป็นสีม่วงเลยนะเดี๋ยวผมชิมให้ดูปากดำเลยนะครับ หวาน ทำสุกมันจะหวานนะครับนี่ เพียบเลย พอดีมันเกิดอยู่ข้างบ้านตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับต้นนี้ครับดกมากไม่มีใครกินครับ เด็กๆสมัยนี้กินไม่เป็นกันเลยครับ นี่ครับดกแห้ง ที่ผมให้เบิง นี่ หวาน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน ลุย ตำถั่วครับ เผ็ด มา ทั้งอร่อยทั้งร้อนครับ <coughs> อากาศร้อน ส้มตำเผ็ดอีก ส้มเนื้อ อร่อยข้าวปุ้น อร่อยครับ สุดยอด ข้าวเหนียว คุยเลย เนี่ย สุดยอด มาเด้อครับมาเด้อครับท่านผู้ชม มากินน้ำกันครับ ส้มเนื้อก็แซ่บ ส้มเนื้อมีแต่ใบตอง เนื้ออยู่ซ้ำในปัวมือ โอ้ยอยากเปื่อนแน่เด้อเอาละ จังซี่มันจังแซ่บ ผลไม้ป่า ดกแห้งนะครับอยู่บ้านนี่ ใครอยากกินก็มาเก็บเอาหลายแห้ง ผมมีคนกินครับ สุดยอด แซ่บหลาย แซ่บบ่แซ่บเหงื่อแตกซะ คัก คักโพด อร่อย สุดยอดเลยครับ สมใจ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อ๋ออันนี้หมดแล้ว ออกก่อน หมดแล้ว เหลือแต่พริกกับมะเขือ รู้สึกอยากครับอยู่ซื่อจักเฮ็ดหยัง ก็เลยตำบักถั่วมาถ่ายคลิปดีกว่า บ่มีหยังเฮ็ดครับกลับมาบ้านอยู่ซื่ออยู่ ลืมกินเลย แซ่บกินน้ำก่อน ต่อไปสิพากินผลไม้ป่าครับ นี่ บักหวดข่า คัก ส่วนมากคนอีสานจะรู้จักนะครับ คนภาคกลางเขาบ่ค่อยมีหรอกครับส่วนมากเป็นผลไม้อีสานนะครับ หวานนะครับ มันคล้ายอะไรนี่มันคล้ายกับลูกหว้านะครับ คล้ายกับลูกหว้า รสชาติคล้ายๆกับลูกหว้านะครับ คล้ายๆกันนะครับ อร่อยเหมือนกันหวานเหมือนกัน ชิมมาดู หวาน ปากจะดำเหมือนกันกับกินลูกหว้าครับ หวานครับ ว่าแซ่บมาเก็บเอาเด้อครับนี่ต้นอยู่ข้างเรือนผมนี่ใครอยากได้ มาเอาโลด ดกคัก ไม่มีบริการส่งนะ มาเก็บเอง ลูกใหญ่ด้วย ลูกบักใหญ่เลย ปากดำเบิดเลยครับ เนี่ย จะหวาน เอา ไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยหักหักหักหล่น สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็มานั่งกินกันเล่นๆครับ เห็นหน่วยบักนี้เป็นตะกินนะก็เลยเก็บมานั่งถ่ายคลิปเล่นอย่าลืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ขอไปก่อนครับผมสวัสดีครับ